นี่ก็ยังได้อยู่ ค่ะ เก็บเสร็จแล้วก็กดค่ะเพื่อนๆแม่หน้าตีนะ ดอกกลมดิกเลย แม่ ป้านี่เนาะ ยังไงนะ ที่ดอกสวยๆกลมดิกเลย อดดูเลย สวยๆก็ยังมีแถวเนี้ยโซนเนี้ย แต่ว่ามัน เป็นที่แบบเยอะๆเลยเงี้ยมันก็โอ้ดอกแข็งกึกเลย ดูสิเพื่อนๆอยู่ในมด อย่างเงี้ยตลาดต้องการอยู่ ยังได้อยู่ค่ะ อันนี้ก็ดูเห็ดเหลืองกับเห็ด เห็ดหนังไก่นะคะ เห็ดรวมๆหาออเดอร์ให้น้องตีก่อน เหยียบเลยเพื่อนๆแม่หวิด นิดเดียวเอง หวิดตีนไปนิดเดียว เกือบไปแล้วมั้ยล่ะ เกือบไม่ได้ใส่ป่องละ ได้อยู่ ดูค่ะเพื่อนๆยังมี ดอกเล็กก็ยังมีอยู่นะคะ แต่บอกเขาจะบางๆยังไงก็ไม่รู้ว่าเนี่ย อันนี้ไม่เอาดีกว่าเอานุ่น นี่ค่ะ ยังได้อยู่ นี่ค่ะโอ้โหเป็นแพรเลย อันนี้ได้ นี่ค่ะ อืมยังได้ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ป่าก็จะเงียบเงียบสนิทเลย แต่เงียบดีกว่ามันมันเสียงสัตว์เมื่อกี้นี่น่ากลัว ป้ายอมเอาเงียบๆดีกว่าค่ะเพื่อนๆ เงียบดีกว่ามีเสียงอย่างอื่นมานะคะ มันจะน่ากลัวยิ่งกว่า มันจะวังเวงค่ะ ได้อีกแล้ว ก็จะเจอ นี่ค่ะ เราต้องการแบบสมบูรณ์นะคะ นี่ค่ะ โอ้โห เพื่อนๆมันใหญ่ดีจังเลยสะใจ โอ้โห นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนู่นอีก เก็บไปเลยขออย่าให้หนอนนะ ไม่เอาหนอนนะคะ ขอไม่เอาหนอนนะคะ คงจะไม่มีหนอนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปผ่าที่บ้านกัน โอ้นี่ได้หนังไก่เยอะอยู่นะคะ อยากได้เยอะๆก็เอาตั้งห้ากิโลอ่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้อีก yes yes อืมนี่ ไม่มีหนอนค่ะ ให้เขาสมบูรณ์ที่สุด อ่างหกกระเมนค่ะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ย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 เห็ดยิ่งจะช้ำอยู่โถ หกกระเมนซะงั้นอะ ต้องเอาใส่เป้แล้วล่ะ นี่ก็ได้ถุงหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวใส่เป้เลยดีกว่า มันจะได้ไม่หกขเมน แต่ป้านี่แหละจะหกขเมนเพราะว่าเพราะมันชันค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เก็บเห็ดเดินจะขาเดี้ยงได้ถุงเดียวนี่แหละ เดี๋ยวเผื่อจะไปเจอพวกพวก เพื่อนๆใครรู้บ้างคะเห็ดอะไรคะเนี่ย ดอกยังฝาบ้านเลยค่ะดูเพื่อนๆจ๋าเต็มป่าเลย แหมนึกว่าเห็ดหนังไก่กะว่ากลับบ้านเลยนะเนี่ย โอ้โห เยอะจริงๆนู่นค่ะ ยังไงถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะ โอ้โหดอกเขานี่ใหญ่กว่าหน้าแล้วอีกอะ โอ้โหนึกว่าหนังไก่ค่ะดีใจ ดอกสมบูรณ์จัง นี่ยังมีดอกเล็กดอกน้อยขึ้นอยู่นะคะเนี่ย ดอกตะมุตะมิขึ้นเต็มเลย นี่รอย สัตว์มันไปเหยียบเขานะคะเนี่ย แหมนึกว่าเจอหนังไก่ กะว่าโอ้โห กลับบ้านได้เลย ที่ไหนได้หลอกกันซะได้ไม่ใช่ค่ะ เก็บก็เก็บซะหน่อยค่ะ แหมมันร่วงติดไม้ติดมือดีแท้เลย ติดหญ้า สวยดี หยุ่มมาเลยค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยกระถางหกคอมเมนต์ค่ะ อุ้ยขาด เอามาโลด เอาดอกใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเต็มเลย แต่เขาขาน้อยจังขึ้นตรงนี้ หยุ่มเอาโลด โอ้ ไหนดอกเขาหนาดีค่ะเพื่อนๆเล็กๆอย่าเพิ่งเอาเขานะคะเนี่ยเล็กมาก เอาซะหน่อย ดอกหนาขาอ้วนดีจังเลย ไหนมันเปาะดีแท้ๆเลยเพื่อนๆเอ้ย อุ้ย เนี่ยเพื่อนๆบอกว่าอยากให้ อยากให้เอามีดตัดก็ตัดเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ตัดโลดหนังไก่เรานะคะ แล้วก็อยู่ในเป้ป้าอีกหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยังได้อยู่ ไม่ได้แล้วอันเนี้ย เละ เพื่อนๆดอกหนาดีจัง เอาซะหน่อยเถอะ นี่ค่ะเพื่อนๆยังหนาเลย นี่ นี่ค่ะ นิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆไม่เอาดีกว่าเนาะนิ่มละ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก่อนกลับบ้านเอาซะหน่อยเถอะ ดอกใหญ่ๆดอกเล็กเหลือเกิน ตอนนี้หกโมงเย็นแล้วนะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ข้างบน ในป่าก็มืดแล้ว เดี๋ยวนี้ทำไมมันมืดเร็วก็ไม่รู้ ป้าก็ได้เห็ดหนังไก่ค่ะ นี่เพื่อนๆ ได้เห็ดหนังไก่ ได้เห็ดหนังไก่ ได้เห็ดมันปูอยู่ข้างหลังป้านี่แหละค่ะ อันนั้นใครรู้บ้างคะว่าเห็ดอะไรเอ่ย <laughs> ขาวๆ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเหมือนเห็ดหนังไก่เลย เมื่อกี้ป้าเจอชุดใหญ่นึกว่าหนังไก่ โอ้โหดีใจที่ไหนได้ ไม่รู้เป็นหนังอะไร ดอกมาเริ่มเทิมค่ะ ยังไงป้าก้อยขอขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ